ก่อนจะไปชมคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับรายการจิบไปคุยไปกับกาแฟเด่นชัย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรา
อาบัติปาราชิกคืออะไร ปาราชิกเป็นชื่ออาบัติที่มีโทษร้ายแรงที่สุดในพระวินัยหรือศีลของพระสงฆ์ ภิกษุผู้ล่วงละเมิดต้องพ่ายแพ้จากสมณเพศ คือไม่นับว่าเป็นภิกษุอีกต่อไป ปาราชิกมี 4 ข้อ คือ ข้อ 1 เสพเมถุน หมายถึง ร่วมเพศกับคนหรือสัตว์ ข้อ 2 ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ หมายถึงการลักทรัพย์ มูลค่าเกิน 5 มาสก หรือ 1 บาทขึ้นไป ข้อ 3 พรากกายมนุษย์จากชีวิต หมายถึงการฆ่าคน ข้อ 4 กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม หมายถึง อวดธรรมที่ไม่มีอยู่ในตนให้ฆราวาสรับรู้ เช่น ฌาน อภิญญา มรรค ผล นิพพาน โทษของอาบัติปาราชิก พระภิกษุต้องอาบัติปาราชิกข้อใดข้อหนึ่งใน 4 ข้อ ก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที เมื่อความผิดสำเร็จ แม้ว่าจะไม่ลาสิกขา ก็ถือว่าไม่ใช่พระภิกษุอีกต่อไป ไม่สามารถอยู่ร่วมกับภิกษุอื่นหรือคณะหมู่สงฆ์ได้เลย ถ้าไม่ลาสิกขาทันที จะกลายเป็นพวกอลัชชี แปลว่า ผู้ไม่ละอาย เมื่อลาสิกขาแล้วไม่สามารถกลับเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุใหม่ได้เลยตลอดชีวิต เปรียบเสมือนคนถูกตัดศีรษะ หรือตาลยอดด้วน แต่ถ้าพระภิกษุผู้ต้องอาบัติปาราชิกนั้นสำนึกผิดและลาสิกขาแล้ว ต่อมาได้ทำบุญกุศลไว้มาก ตายไปก็จะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ แต่ถ้าเป็นอลัชชี คือไม่ละอาย ดื้อด้านไม่ยอมลาสิกขา และครองผ้าเหลืองไปเรื่อยๆ ถือว่าบาปหนักหนา ต้องไปตกนรกขุมสุดท้าย คือขุมที่ 8 มหานรกอเวจี นรกขุมที่ 8 มหานรกอเวจี เป็นสถานที่สำหรับพวกที่ทำอนันตริยกรรม เช่น ฆ่าบิดา มารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำสงฆ์ให้แตกกัน หรือทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต การเสพเมถุนหรือการมีเพศสัมพันธ์กัน ถือว่าเป็นบาปหนักมาก เทียบเท่าอนันตริยกรรม ทำพระหรือสีกา เมื่อตายแล้วก็ต้องไปตกมหานรกอเวจี ถึงแม้จะทำแค่เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ก็ถือเป็นกรรมที่หนักมาก ต้องตกอเวจีมหานรก ยกเว้นผู้ที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง และหมั่นสร้างกุศลความดีไว้มากๆ ก็สามารถบรรเทากรรมลงไปสุคติได้ มหานรกอเวจี เป็นนรกที่ขุมใหญ่ที่สุด ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กร้อนแดงฉาน ภายในขุมนรกมีเปลวไฟร้อนระอุไหม้สัตว์นรกอยู่ตลอดเวลา ทั้งกลางคืนกลางวันไม่มีว่างเว้น ได้รับทัณฑ์ทรมานที่แสนสาหัส และมีอายุยาวนานกว่านรกขุมอื่นๆ